วันนี้มีเงินเข้ารอบใหม่ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีเงินเข้า 3 รายการ ได้ครบทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทุกคนที่มีอยู่จำนวนเกือบ 14 ล้านคนทั่วประเทศเลยนะคะ ก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือขั้นพื้นฐานของบัตรคนจนจำนวน 3 รายการด้วยกันนะคะ โดยสามารถรูดใช้สิทธิประโยชน์ได้ทันทีเลยนะคะ วงเงินช่วยเหลือดังกล่าวจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ รายการที่1นะคะ ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นค่ารถโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ารถเมล์ขสมกนะคะ และรถไฟฟ้าจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพแล้วก็ 6 จังหวัดปริมณฑลนะคะ ได้แก่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร แล้วก็นครปฐมนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นค่ารถไฟจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ก็จะไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็บัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นวงเงินที่2นะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ สินค้าเพื่อการศึกษาแล้วก็วัสดุการเกษตรนะคะ ในร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะได้รับวงเงินทุกคนนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ก็ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มนะคะจำนวน 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับทุกคน และก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะคะ กับกระทรวงพลังงานนะคะ ซึ่งก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด แล้วก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 500 บาทนะคะ ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้า 500 บาทให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ก็เริ่มจากเดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2563 เลยนะคะสำหรับวงเงินซื้อสินค้าเพิ่มเติมจำนวน 500 บาทนั้นนะคะ ก็จะโอนเข้าภายในเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าก็ยังมีขั้นตอนในการขอจัดสรรงบประมาณจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทนะคะ ดังนั้นจึงคาดว่าก็จะมีการจ่ายเงินได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ หรือว่าตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ